พ่อในเอพ่อแม่พี่น้องชาว Free Fire นะครับ พบกับผมช่อง The Star นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นคนเดียวเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ลืมกดคนเดียว นี่ครับ ผมก็จะมาเล่นคนเดียวนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอครับ เดี๋ยว ตัดไปตอนที่ผมโดดร่มมาเลยนะครับผม ก็ได้กลับมาเล่นแล้วครับแป๊บนึงครับมีคนแชทผมมา ก็คือน้องผม นะครับผมจะลงตรงนี้ครับ เน็ตขึ้นสองร้อยครับ ใช้เน็ต แบบว่า ใช้ได้ประจำเลยไม่ต้องเสียค่าอะไรมีคนหนึ่งคน ผมก็จะแยกลงนะครับ ไม่ทักมาทำไมอ่ะ ผมลงเอ้ยผมเล่นเกมเฉยต้องมีคนทักมาทุกที ผมระเบื่อ วันนี้ผมรีบตัดคลิปแล้วผมจะรีบลงนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ผม รีบรีบมาครับก็เลยไม่ลงคลิป แม้อัดแล้วแต่ยังไม่ ยังไม่ไปตัดผมตัดเสร็จผมก็เอาไปลง เพิ่งลงตอนบ่ายๆครับ เฮ้ยก่อนสิบเอ็ดโมงผมลงไป เอเอ ของเมื่อคืนนะครับ เขาว่า ไปเล่นอยู่บ้านน้องครับก็เพิ่งกลับมา นี่ครับกลับมาผมก็อัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวผมจะไปปิดเสียงปิดเสียง ปิดเสียงห้อง ช่องนี้ก็ เดี๋ยวถ้า ดังๆแล้วก็อาจจะเปลี่ยน ไปเล่นอย่างอื่นบ้างครับ ตอนนี้ก็ ลงแต่ Minecraft เอ้ย Minecraft ยังไม่ลงครับ เดี๋ยวผมขอปรับเสียงแป๊บหนึ่ง อ้าวก็กลับมาแล้วนะครับ นี่ครับ หาของหาของ ผมหาของเสร็จผมก็จะลง ลงไปฝหาแคมป์ครับ เฮ้ยทำไมมัน มันไม่ค่อยลื่นนะครับ เดี๋ยวครับ เมื่อเมื่อกี้ผมเป็นคน ไม่ ก็โหดนะครับ ยิงได้สองตัวเลยอะน้องๆ เดี๋ยว ยิงได้สามตัวครับน้องๆ ไม่ต้องตกใจนะครับ ทำไมมันมีสี่ศพ เพราะว่ามีคนยิงไปแล้วไง ขออภัยด้วยนะที่มีเสียงพัดลมที่ร้อนครับ ที่ไหนร้อนบ้างครับ คอมเมนต์มาหน่อย อ๋อเต็มแล้ว ห้าค่าได้สามงั้นผมจะรออยู่แถวๆโรงงานนะครับ ยิงแถวโรงงาน เฮ้ย อะไร ผมก็หัดตัดคลิปมะ ก็ตัด ตัดแค่เอาเพลงใส่ครับ ยังไม่ได้ตัดแบบว่าเปิดยิ่งใหญ่ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆ ขอให้คนดู ขอให้คนดูได้ก็ผมก็ดีใจแล้วครับ ตอนนี้กระเป๋าสองผมได้เต็มไปแล้ว กระเป๋าสองผมเต็มไปด้วย ยายาแค่หกกล่องนะพี่น้อง โอ้ อัดยาอัดยาครับ อ้าว อัดยาเยอะอยู่นะของผมอะไหน ได้อีกตัวนึงครับ ฮ่าฮ่า ก็ชิวอะครับ เย็ดเค เดี๋ยว ตอนนี้ผมพาไม่ไม่ทัน ตอนนี้ได้หกตัวแล้วครับ จ้ะ ตอนนี้ก็ผมยิงได้เจ็ดตัวแล้วครับ แรงไม่ขึ้นให้รู้ไปครับ ทีเดียวครับ <coughs> แคสเกมบ่อย อาการก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยว มายิงคนต่อครับ เนี่ยผมสามารถตายเลยนะ แต่ผมไม่เอา ผมแคมป์ดีกว่า ยิงได้เจ็ดตัว นี่ครับ ผมก็กำลัง จะฟาร์มดีไหม เอ้ย จะหาที่แคมป์เลยไหม ผม ผมฟาร์มแบบว่าของฟูหมดเลยอะตอนเนี้ยเนี่ย ของฟูหมดเลย ของฟูแล้วอะตอนเนี้ย ยิงคนไปเจ็ดคนนะครับ ตอนนี้คนเหลือยี่สิบสามคนนะ ถ้าไม่รวมผม ศพเกินการเลยเนี่ย ที่ผม ศพที่ผมยิงหมดเลยนะ เนี่ย ฝั่งนี้จะมีตัวหนึ่งที่ผมไม่ยิง ผมยิงไปเจ็ดตัว มาดูนะครับ ว่าวงสุดท้ายผมจะรอดไหม ตอนที่คนเหลือน้อย แบบว่าเหลือหนึ่งหนึ่ง ผมว่าผมก็ไม่ได้นะ แต่บางทีก็อาจจะได้ครับ นี่ครับ <coughs> กำลังแคมป์ครับ หาที่แคมป์ วิ่งหาที่แคมป์ก่อน นี่ครับ นี่ก็คือกระเป๋าสองครับ ยาบาเลย ยา สิบหกกล่องครับ ถ้ารวมยาพันละวิ่งด้วย เขาเรียกยาอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน ผมว่าจะเข้าวงเลย เข้าวงไปหาคนยิงครับ เจ็ดตัวยังไม่พอครับ ผมไม่กระโดดยิงนะ อย่างนี้ก็ได้อยู่ ได้หลายตัวเลยรอบนี้ โอ้ แถวภาคไหนร้อนบ้างครับ เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี ก็ คอมเมนต์มาได้ครับ ใต้เมนต์ ใคร เอฟ ซี บอกได้ครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งเลาะนะครับ วิ่งเลาะหาคน โอ้ เจอเคอีกแล้ว อ่ากระโดดไม่ได้อีก เฮ้ยจ้า <coughs> นี้ผมก็ลงได้แค่คลิปเดียว เดี๋ยวจะ ลงให้อีกคลิปหนึ่ง ผมก็จะหาที่แคมป์นะ วิ่งไปเรื่อยแคมป์ไป แคมป์ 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 แคมป์ไป เดี๋ยวก็ชนะครับ ตอนนี้ไม่มีคนดูเลย ตอนนี้ เล่นจนแบบว่าไม่มีคนดูเลย <laughs> ดูดิ แค่มีคนดูคนหนึ่งนะที่ผมยิงมันตาย แต่ตอนนี้ไม่มีละ